สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับผมมื้อนี้นะครับ ผมสิมาชั่งน้ำหนักนะครับ กระต่ายดำภูพานลูกผสมนะครับ ย้ำนะครับว่าตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับบ่แม่นดำภูพานแท้นะครับ เป็นการผสมกันระหว่างพ่อดำภูพานกับแม่นิวซีแลนด์ไวท์นะครับ มันก็กลายเป็นลูกครึ่งนะครับเนาะ กามาเบิ่งว่าน้ำหนักว่าโตเต็มวัยนี่ มันสีหนักเท่าใดนะครับ กระต่ายตัวนี้นะครับ ตัวที่เห็นนะครับ ก็ผมบ่ได้ขุนพิเศษนะครับก็คือให้อาหารปกติก็คือ อาหารหมูแน่อาหารวัวแน่นะครับ กะ เช้ากำหนึ่งนะครับกำมือหนึ่งเนี่ยบ่เต็มกำครับ เช้ากำหนึ่งแลงกำหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นหญ้าสดแน่ฟางแน่นะครับฟางแห้งแน่ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวเต็มวัยเป็นจังไดจังว่าตัวเต็มวัยครับ มันอายุกะ มันปีหนึ่งแล้วครับ อายุปีหนึ่ง เกิน6 เดือนก็คือตัวเต็มวัยแล้วครับ เพื่อนบอกว่ากระต่ายกินเนื้อนี่คือ4 เดือนครับ อายุ4 เดือนนี่คือ ขายเนื้อได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ มันก็ หยุดเจริญเติบโตตั้งแต่อายุ6 เดือนนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ สิ้นสุดแล้วครับ มาสร้างเบิงว่า กระต่ายนะครับ ลูกผสมดำภูพานลูกผสมนะครับบ่แม่นขี้ๆครับ ว่ามันหนักส่ำใดนะครับ ผมก็บ่ได้ชั่งน้ำหนักก็โดนแล้วครับ โดนเติบแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเบิ่งกันครับ ตัวนี้ให้เบิ่งชุดนี้นะครับ ชุดนี้ดำภูพานแท้เอา <laughs> ให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งแน่ แวบๆเดี๋ยวเบิ่งกันครับว่า ตัวนี้นี่ผมมองว่ามันเป็นกระต่ายที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือ มันสะอาดนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ สะอาดแล้วก็เนื้อหนังใช้ได้ครับ ขนงามครับ ขนงาม น้ำหนักดี น้ำหนัก ตะกร้า น้ำหนักร่วมตะกร้านะครับ เกินไปขีดนึงนะครับผม เอาลองเบิ่ง3 โลนะครับ3 โล 2 ขีดครับผม3 โล 2 ขีด เบิ่งใกล้ๆครับ ว่ามัน เป็นจังไดครับ อันนี้คือบ่เคยให้ยานะครับ ไม่เคยให้ยาไม่เคยให้อะไรทั้งสิ้นนะครับ สมบูรณ์แบบตัวนี้ครับ สวยงามสมบูรณ์แบบแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเป็นเลือดผสมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งสวดทรงองค์เอวเพิ่นนะครับ เอา3 โลนะครับนี่3 โล จังได เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆนะครับ นี่3 โลนะครับ3 โล 2 ขีด หักตะกร้าออกไปขีดนึง เดี๋ยวอย่าเผาอย่าเผา เดี๋ยว เอาไปเอาไป โชว์ตัวกัน โชว์ตัวหน่อย สมบูรณ์แบบนะ เบิ่งว่าความสมบูรณ์แบบของเพิ่นนะครับนี่ งามขนาด นะครับ ยืนแน่ยืนแน่อีหละ ยืนแน่ยืนแน่ บ่เคยให้ยานะครับตัวนี้ บ่เคยให้ยาใดๆทั้งสิ้นครับ นี่เบิ่งขนครับ ตัวนี้บ่เคยพัดขนนะครับ อันนี้น่าสิใกล้พัดขนรอบแรกนะครับนี่ ลงพื้นก็หลายรอบครับลงพื้นปล่อยลงพื้น เอา ครับ พามาเบิ่งแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมันสิโดดหนีก่อนเดี๋ยวเข้าไป กะ บ่แม่นธรรมดาครับเลือดผสมนี่บ่แม่นธรรมดาครับ อันนี้แค่เลือดผสมนะครับ ถ้า แท้เลือดร้อยสิเป็นจังไดครับนี่ เอาคลิปนี้ พามาเบิ่งเลือดผสมครับจบคลิปแค่นี้ครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ